อย่างไม่มีวันหวนตาม ซึ่งได้นำความเศร้าโศกเสียใจ อะไรเป็นอย่างยิ่งมาสู่ครอบครัวและญาติมิตรทั้งหลาย แต่ก็ยังมีขวัญมีกำลังใจ ที่พระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ตลอดจนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกท่าน ได้มีเมตตากุศลจิตเดินทางมาร่วมพิธี ในงานพระราชทานเพลิงศพในวันนี้ทางครอบครัวสุริยงขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง และจะขอจารึกความมีน้ำใจของท่านผู้มีเกียรติเคารพ ไว้ ด้วยความขอบพระคุณ ซึ่งการถึงแก่กรรมของหม่อมหลวงสุริวัลสุริยงในการนั้น แม้จะเป็นไปตามปกติแห่งสังขารธรรมทั้งหลายซึ่งมีการเกิดเป็นเบื้องต้น มีการดำรงอยู่เป็นท่ามกลางและมีการแตกดับสลายไปในที่สุดก็ตาม แต่ถึงกระนั้นก็เป็นการเหลือวิสัยที่จะหักห้าม ความเศร้าโศกความเสียใจ ของเหล่าญาติมิตรวิสาสิชนทั้งหลายได้ ทั้งนี้ด้วยความสำนึกในกตัญญูกตเวทิตาธรรม รำลึกถึงภาพแห่งชีวิตของท่านขณะดำรงชีวิตอยู่ ซึ่งท่านได้ดำเนินชีวิตด้วยดีมีคุณูปการต่อครอบครัวสังคมประเทศชาติ และพระศาสนาสืบเรื่อยมา บัดนี้สังขารร่างกายของท่านอันเป็นรูปธรรม ได้แตกดับดังปรากฏอยู่ณเบื้องหน้านี้แล้ว ได้นามธรรมคือคุณความดีที่ท่านได้สั่งสม และสร้างสรรค์ไว้จะไม่แตกดับสลายไป แต่จะสถิตอยู่ในจิตใจของครอบครัวและญาติมิตร เสมือนเป็นอนุสาวรีย์แห่งชีวิตเป็นที่เคารพ และรำลึกถึงท่านสืบไป ท่านผู้มีเกียรติเคารพก่อนที่จะเข้าสู่ พิธีการในการพระราชทานเพลิงตามกำหนดนั้น ทางคณะเจ้าภาพจะได้บำเพ็ญกุศลทอดผ้าบังสุกุลบนเมรุ โดยได้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มีรายนามต่อไปนี้ ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลบนเมรุ ตามลำดับ ในลำดับแรกนะครับขอได้กราบนมัสการพระครูประหลัด สุวัฒน วิสุทธิสาร